ค่ะสวัสดีเช้านี้ทุกๆท่านนะคะ นี่ก็จะพาทุกท่านมาชมเป็นเสาวรสนะคะ เสาวรสของเรา อันนี้พันธุ์สีเหลืองนะคะ พันธุ์โบราณจะเปรี้ยวนะคะ หลังจากที่ได้ปลูกไว้ ว้าว ลูกใหญ่มากเลยนะคะ สำหรับบางท่านอาจจะไม่มากไม่มาย แต่สำหรับเรานี่คือมันคือความสุขที่ได้เห็นผลผลิต ที่เราได้ปลูกนะคะ จากพืชผักที่เราปลูกไว้ได้อยู่ได้กินนี่ ถือว่า ความสุขเป็นความสุขมากๆเลยของเรา นี่ก็เพิ่งกำลังติดลูกออกดอกออกผลเลยนะคะ ลูก โตเลยเขากำลังทยอย ติดดอกออกผลแล้วนะคะ หลังจากได้มูลไก่มูลเป็ดของเรา เขาก็จะมีมดมีแมลง เพราะว่ามันไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ มีสารเคมีนะคะ ก็จะมีมดมีแมลงมีผึ้ง มาไต่ตอม ชมดอกของเสาวรสนะคะ อีกลูกหนึ่งก็จะ ใหญ่มากเลยค่ะ ว้าว ใช้ได้เลย ใหญ่มากๆค่ะลูกนี้ หลังจากที่ ได้ใส่ปุ๋ยด้วย มูลไก่เพิ่มด้วยมูลไก่อัดเม็ดด้วยอะไรด้วย ถือว่าใช้ได้มากเลยนะคะ ว้าว ใหญ่จริงๆเลยค่ะ โอ้โห เขาก็ทยอยติดดอกออกผล แล้วนะคะ ให้เราได้ อยู่ได้กิน นี่ก็จะเป็นดอกเล็กๆนะคะ เขาก็เริ่มติดแล้ว ทยอย ออกดอกแล้วอะไรแล้ว ก็จะมีแมลงด้วย มากินน้ำหวานในเกสร ของดอกเสาวรสเขานะคะ ออกยอดเยอะเลยนะคะ ว้าว อันนี้คือ เสาวรสนี้เรา ได้ เมล็ดมาจากภาคเหนือนะคะ พอดีมีน้องที่ ออฟฟิศที่กรุงเทพ เอามาฝาก เราก็ เพาะเมล็ดใส่แก้วกาแฟนะคะ ไว้ แต่ต้นมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตอนนั้น พอมาปลูกแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ เยอะเลยยอดทอดยอดเยอะเลยค่ะ ไม่กี่ต้นเองนะคะ ที่เอามาจากกรุงเทพ ตอนนี้เถาเขาใหญ่มากเลย เยอะมากๆ ใหญ่ด้วยค่ะ เถานี่ออกเยอะเลย ค่ะ อีกลูกนะคะ อีกสองลูกอยู่ฝั่งนี้เลย นี่ก็ลูกกำลังโตเลยค่ะ ติดเยอะแล้วนะคะ อีกลูกก็อยู่ข้างในนะคะ จะพาทุกท่านมาชมกัน คือความสุขของคนทำสวนเกษตรพอเพียง เราก็จะมีอยู่มีกินในภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้นะคะ แล้วก็โควิดด้วยอะไรด้วย เราอยากกินอะไรเราก็สร้างแหล่งอาหารของเรานะคะ ว้าว หลายลูกเลย ใช้ได้เลยนะคะนี่ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ถือว่าโอเคเลย ออกลูกในเถาเดียวกันหลายๆลูกเลยค่ะเนี่ย ยอดไปเลย ใช้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีนะคะทุกท่าน ทุกท่านก็ไปปรับใช้กับสวนของท่านได้เหมือนกัน ปลูกไม่ยากนะคะ เสาวรส ค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ